ดีครับพบกับผมในรายการ GMZ TV จะมองไปไหนเลยเร็วเร็วหันไปทางนู้นเร็วดิว เร็วสิ นั่นแหละสวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ดิวสร้างมาใหม่ครับสไลเดอร์ชูก้าควยเอ้ยสไลเดอร์ชูก้า
เอากลับ แล้วเหรอ
เอ้ยอะไรวะดิวสไลเดอร์ชูก้าอะไรวะ
เนาะ
สไลเดอร์ชูก้าควยเหรอ
ชูการ์เคน
อ๋อสไลเดอร์ sugar cane นะฮะแล้วเราจะไปเล่นกัน อย่ามัวแต่ตัดไม้ไปเล่น sugar cane ให้ท่านผู้ชมเขาดูกันหน่อย มาอย่าเลย
แล้วจะดู
เร็วดิวดิวดิว
ปวดหัวจังเลย
ไปเล่นเครื่องเล่นให้ผู้ชมเขาดูหน่อยอุตส่าห์บอกเขาเมื่อกี้ เร็วดิวอย่ามองอย่ามอง
นะเล่นด้วย
เร็วสิอย่ามัวแต่ตัดไมิ
เดี๋ยวด
้
ผมจะทำรางไปต่อที่บ้านคุณ
หน้าบ้านผมมันสำคัญต่อการให้ผู้ชมเขาดูเลย
ใช่ครับ
โอ้โห มีโคตรน้ำใจเลยดิวช่างมันเถอะครับ ดิวไปให้ผู้ชมเขาดูว่าเราไปสร้างชูก้าควยเอ้ยเดี๋ยวช่างมันเถอะติดปากแล้วชูก้าควย โอ้จะสไลเดอร์ลงมายังไงไปกันดีกว่า
ผมจะทำรางรถไฟเสร็จก่อน แล้ว
นะให้คนดูเขาดูบ้างสิ
ผมจะไปอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 เราก็มีไม้เยอะอยู่แล้วนะดิว
ไม้หมดแล้วเว้ย
อะไร ใครใช้หมดวะ
ตูไหน
อะไร
เอาตูเอาทำไป
เงียบๆเอ้ย อย่าพูดนะดิวกับกูพูดอ่ะ
เลย
เฮ้ย
อย่าบัง จะดู
เฮ้ย
ลงหน่อย ได้แล้ว
นั่นแหละขึ้นไปเลยเงียบๆคุณจะถ่ายลง YouTube
ผมจะทำละ
เดี๋ยวสิไปเล่นให้ผู้ชมเขาดูหน่อย
ทำอะไร
ขึ้นไปบนนู่นไม่ใช่ บนชูก้าควยอ่ะ
ทำไมต้องมาโชว์ด้วยขี้เกียจแล้ว
เร็ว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 
ค่อยค่ะช่วยภาคหน้าแล้วกันครับ
มาหน้าทำเพื่อโอเคนะสัญญาไว้ว่าผมจะทำ part 2และให้ทุกคนมาเล่นชูก้าควย
มันเด้ง
กะกะกุกวยกวย
เอามือหลีกเลยนะ ไม่เคย
เขาจะลงพาร์ทแล้ว
นะฮะอ้าว
มันต้องใช้ก็ได้
ต้องใช้สิ ไม่แบบนี้มันต้อง
อาทิตย์จะถ่ายลง YouTube เหรอ
เอาอะไรน่ะ
โอเคมาหมดแล้วเราก็ทำ
โอเคนะเขากำลังเอาไม้ครับ และตอนนี้ไปดูบ้านผมหน่อย
เดี๋ยวครับขอจะทำให้เสร็จขอต้องทำรางให้เสร็จก่อน
จะทำรางรถไฟเหรอครับไอ้รางรถไฟเหรอครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เล่นในชีวิตจริงโคตรเทพเลยครับผม
ขอเล่นบ้าง
อยู่บ้านนึงแม่งสร้างรางรถไฟได้หรอ
ใช่ไหม
อี ใครพูดเดี๋ยว
นี่เก้เราไปเซเว่นนะ
บาดาดา
เออไปหาหิว
บาดา โอ้ยอะไรเอ้ยมันจะร้องเพลงทำมะเขืออะไรเนี่ยในบ้านผมใครไปแปลสภาพแล้วเนี่ย มีใครไปแปลสภาพยังวะ
โอ้เล่นเวท
เดี๋ยว
แต่เดียวพอ แต่เดียวพอ
เราขอถ่ายสักประมาณ สัก5 นาทีส่วนอีก5 นาทีเดี๋ยวค่อยมาถ่ายข้างบนนะเดี๋ยวยังไม่ถึง5 นาที อีก2 นาทีแป๊บเดียว
แก ไปซื้อไก่ ตรงนั้นไหม
แหลก
แหลกชิบหายเลย
ผมทำยาไปหน่อย
ใครอยากเดิน
พูดดังๆหน่อยสิครับไอ้นี่มันไม่ค่อยได้ยิน
หรอครับ
แกไป
นี่คือทุกคนคุณจะรู้จักแล้วคือพี่โซ
15 บาทใช่ไหม
หรือเรียกเดียวว่า เชียดิว หรือดิวนะหรือพี่ดิว
คุณ ถ้าคุณพูดแบบนี้ผมจะไม่ทำพาร์ทให้คุณแล้วนะ
ไม่ อย่าทำเลย
งั้นคุณก็ขอโทษผมไป
อะ
ก็เจ้าไป
โอ้ผู้หญิงจริงด้วยเอ่ย
เจ้ากันเจ้ากันผมชื่อจีโคสไอ้ไม่ใช่จีจี
ที่คุย ที่คุย
อย่ามาพูดแบบนั้นไม่งั้นผมจะไม่ถ่ายให้คุณ
ไม่ต้องถ่ายเลย
ถือว่าเจ้ากัน
เหลืออีก1 นาที กู
ถ้าคุณเห็นเวลาแล้วก็ ถ้าคุณเห็นเวลาแสดงว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปถ่าย ที่อื่นนะก็จะถ่ายไมค์คราฟเหมือนกัน แต่ว่า
ลงด้านหลัง
แบตของผมกำลังจะหมด ก็เลย
ถ่ายเลย
เอาละครับนี่กำลังจะถึง5 นาที ผม